เริ่มเลยครับถอด อันนี้ถอดหรืองัดแงะมาเรียบร้อยแล้ว เครื่องบดมีเปลือกสองชั้น ถอดลูกบิด ถอดลูกบิด จากนั้นทางด้านล่าง ของเครื่องบด สามารถงัดออกมาได้ มีเดือยล็อกอยู่สี่จุดระหว่างเปลือกนอกและเปลือกใน เราเริ่มทำการตรวจสภาพสายไฟจากปลั๊กซึ่งไปโผล่ที่ด้านในของเครื่องบดต้องไม่มีการชำรุดขาด ไฟจะผ่านจากปลั๊กผ่านสวิตช์ตัวเล็กๆสองตัว ที่ฝาปิดต่อลิมิตสวิตช์ไว้ที่กล่องรองผงบดกาแฟมีสวิตช์กดอีกอันหนึ่งต้องใส่กล่อง และจะไปกดสวิตช์ต้องตรวจสอบความเรียบร้อยทั้งสายไฟและก็สวิตช์พวกนี้ให้เรียบร้อยไม่มีอะไรชำรุด ก่อนที่ไฟจะไหลไปถึงมอเตอร์จะมีแผง control คอยควบคุมการหมุนของมอเตอร์ เส้นหนึ่งจะไปยังมอเตอร์ ผ่านฟิวส์ตัดซึ่งจะพบว่ามันมีสภาพปกติ อีกเส้นหนึ่งที่จะไปถึงมอเตอร์จะผ่านไตรแอกที่ไปที่มอเตอร์จะผ่านไตรแอกซึ่งควบคุมปริมาณกระแสที่ไหลไปยังมอเตอร์ ตอนนี้เราข้ามไปตรวจสภาพของสายไฟ และก็มอเตอร์ก่อน สายไฟจะเข้าไปที่ขดลวดสนามไฟฟ้า แปลงถ่าน ทุ่น แปลงถ่าน และขดลวดสนาม ซึ่งเราต้องตรวจสอบว่ามันไหม้มันขาด มันปกติหรือไม่ มัลติมิเตอร์ตั้งค่าโอห์มวัดดูว่าสายไฟต่อเนื่องหรือขาดผิดปกติหรือไม่ วัดแล้วได้ความต้านทานประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ โอห์ม ซึ่งก็ถือว่าปกติเรียบร้อย จะทดลอง ว่ามอเตอร์ทำงานหรือไม่โดย มาลองต่อไฟเสียบปลั๊กเข้าไปต้องระวังนะครับ เพราะมีไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เข้าไปหลายจุดมีอันตรายมาก ทำการต่อตรงไม่ผ่านไตรแอก ซึ่งก็ทำให้มอเตอร์หมุนได้ ไม่มีปัญหา ก็เป็นอันว่าในส่วนของมอเตอร์ไม่เสีย ทีนี้ก็มาดูที่แผง control ซึ่งก็น่าเป็นห่วงว่าไตรแอกไม่ทำงานหรือเสีย ก็เลย ตรวจแผงควบคุม ดูจากสภาพดูจากชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ทุกตัวก็ปกติดีอยู่ มีไฟเลี้ยงเข้าไปที่แผง มี regulator ที่แปลงไฟเป็น ห้า โวลต์ จ่ายไฟไปที่ ไอ ซี ซึ่งก็มีไฟเลี้ยงด้วยแรงดันปกติ ตรวจทรานซิสเตอร์ อีกตัวหนึ่งก็ปกติ แต่ที่ volume หรือตัวต้านทานที่ปรับค่าได้ อันนี้มีความต้านทาน ไม่ปกติ จึงถอดรื้อออกมาแล้วพบว่ามันเสีย จึงทำการใช้ ตัวต้านทานเป็นค่าคงที่ แบ่งแรงดันแทน ทีนี้ทำการทดลองใหม่ ป้อนไฟ สองร้อยยี่สิบ เข้าไปโดยเสียบปลั๊ก กดสวิตช์ที่แผง control คราวนี้มอเตอร์ทำงานปกติจ่ายไฟให้มอเตอร์หมุนได้สำเร็จ ก็รู้สาเหตุว่า volume เสียไปที่ร้านค้าหา volume ไม่ได้ เพราะว่าขนาดที่มีมันไม่เหมือนกัน ใส่ตัวต้านทานแบ่งแรงดันแทนไปก่อน ก็ต้องงดใช้ไปก่อน เจ้าของบอกว่าไม่ต้องปรับความเร็วก็ได้ เป็นอันว่า สำเร็จ ต่อไปก็ประกอบเข้าไปตามเดิม การประกอบเข้าไปทีละขั้นตอน ต้องทดสอบความเรียบร้อยของสายไฟ ทดสอบเสียบปลั๊กทำงานปกติหรือไม่ เมื่อโอเคเรียบร้อยก็ประกอบไปทั้งหมด ตามเดิมให้ครบถ้วน ก็เป็นอันว่าสำเร็จ การซ่อมเครื่องบดกาแฟครั้งนี้ก็ เป็นไปโดยเรียบร้อย